กาบหอย
อันนี้กาบหอยใช่ไหม
ต้นกาบหอยใช่ไหม
ใช่รักษางูสวัสด์พี่โจนี่แหละ
กาบหอย
อ๋อนี่ครับ
อันนี้ก็คือนะครับต้นกาบหอย
แกกดทับ
สี ใต้ใบนี้ก็จะสีม่วงนะครับ เป็นกาบหอยอยู่ในป่า
ครับถูกต้องกาบหอยป่า
นะครับ ก็สรรพคุณนะครับก็คือว่าหัวเขาก็จะเหมือนหัวกระชายเหมือนกันนะครับ
นั่นแผ่นดินเย็น
อันนั้น
นั่นแผ่นดินเย็น
แผ่นดินเย็นใช่ไหม
อันนี้แผ่นดินเย็นนะครับ
ใช่มันจะแตกต่างกันพี่โจ
จะแตกต่าง
อ๋อ
อันนี้แผ่นดินเย็น
ใช่
สีไงครับ
ใช่ครับ สี
สี
สีนี้ก็จะ
ใต้ใบ
ม่วง
สีม่วงนะครับ
ครับ
เนี่ยเห็นไหม
เออสีม่วง
ใช่
แต่แผ่นดินเย็นนี้ก็จะสีเขียว
สีเขียวครับ
สีเขียว
ธรรมดาใช่ไหมครับ
เขียวธรรมดา
อ๋อ
เนี่ยเขียวธรรมดา อันนี้แผ่นดินเย็น
คนเขาจะคล้าย กำมะหยี่
อันนี้ก็คือ
ใบเขา
อืม
ถ้าใครเป็นโรคผิวหนังนะครับ ก็ใช้เนี่ยแหละครับ ทั้งต้นทาอะไรก็ได้นะครับตำๆแล้วก็ทา
อ๋อตามแม่ทาเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับผม
หัวมันกระชายเดี๋ยวดูนะครับ
ดูครับ
เดี๋ยวน้องสุชาติเขาจะขุดให้ดูนะครับ
จัดอีกเหมือนเดิม
จับเหมือนเดิม
จัดให้นะครับ
ของแท้ครับโอ้โห
เห็นไหมล่ะครับ
แต่อันนี้
แต่จะเป็นเล็กๆ
ไม่
อันนี้นี่เป็น
นะเนี่ยมันจะเล็ก
ใช่ใช่ใช่
หัวอยู่
ๆหัวมัน
ครับ
มันหัว
จะเล็กๆนะครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เล็กหัวยังไม่
ใช่ครับนี่
หัวมันจะเล็กนะครับ
หัวยังเล็กอยู่
เดี๋ยวถ้าล้างน้ำแล้วจะเห็นชัดนะครับ
อื
จะเหมือนกระชายเล็กๆ
ม
แต่คนอีสานเขาเรียกว่านข้าวเหนียวข้าว
หัวเล็ก ๆเยอะ
ไม่ข้าวเหนียวอ๋อ
เจ้าใช่เพราะอะไรเพราะมัน
ว่านข้าวเจ้า
มันเป็นเม็ด
ใช่ ถูกครับบางคนก็เรียกข้าวเหนียวบางคนก็เรียก
เล็กๆ
เป็นเม็ด
ข้าวเจ้า
อ๋อครับครับครับ
เป็นเม็ด
คนอีสาน
เวลาต้มโดนน้ำแล้วจะฟูประมาณพอแล้วพอเลย
ชาติรู้ไหมว่า
อืม
พี่ไปเห็นที่ไหนเยอะที่สุด บ้านโคกก่อ
ครับ
แต่จะเป็นใบสีเขียว
ใบสีเขียว
สีเขียว
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
ไม่ใช่ใบสีม่วงแล้วก็ไม่ใช่แผ่นดินเย็นด้วย
คือแผ่นดินเย็นเนี่ยรากเขาจะยาว
อ๋อครับ
นะครับ
ใช่
ส่วนอันเนี้ยก็คือว่าใบเขาจะสีเขียว แต่อันเนี้ยมันสีม่วงนะครับ
ใช่ครับ นี่ครับ
เออมันแตกต่างกันเลยนะเออเห็นไหมพี่
เพราะว่าบางพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าตัวผู้ตัวเมียเราก็ไม่รู้นะ
อืม
แต่หมายถึงว่าแต่ละพื้นที่นะครับ ก็จะมีแปลกๆนะครับ
แต่อันนี้ตัวเมียทำไม
ครับ
อืม
ถึงเรียกตัวเมียเพราะมันมีดอก
เออเออ <laughs> เกือบเนาะ
โอ้
แต่สีขาวนะครับ ผมเคยขุดมาปลูกที่บ้านนะครับ
ก็สังเกตง่ายๆเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็คือใต้ใบเขาจะ
ไม่ พี่โจถ้าตัวผู้มันจะเป็นใบใหญ่ ทางนู้นมีครับ
สีก็เขียว
ใช่สีเขียวอยู่ทางนู้น
เนอะสีเขียว
อ๋อไม่ใช่สีเขียว
จะใบจะใหญ่
นะครับจะใบจะใหญ่ใช่
อ
ใบใหญ่
ไหมื
ม
กว่านี้ครับเป็นกอใหญ่ยาวกว่านี้ยาวกว่านี้
แต่ว่ายาวอย่างนี้เหมือนกัน
อันนี้ตัว
นะครับ
อันนี้ตัวเมีย
เมีย อ๋อ
ก็บอกแล้วมันมีดอก
มันมีดอก <laughs> อ่ะโอเคครับ
นี่แหละ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นสีม่วงนะครับ
สุดยอด เดี๋ยวไปปลูกไว้ก่อนนะครับ
นี่แหละครับเดี๋ยวเราไปปลูกกันนะครับ
เดี๋ยวเราก็จัด